เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิงบรรยากาศของการปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีสัมพันธ์ไทยลาวชิงถ้วยพระราชทานกันแน่นะคะ โดยนายปายาอุ่นเพชรวรากรผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยก็เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขัน และก็มอบถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเรือยาวประเพณีสัมพันธ์ไทยลาวชิงถ้วยพระราชทาน โดยมีเรือเข้าร่วมการแข่งขันจากหลายจังหวัดของประเทศไทย และก็จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว รวมทั้งสิ้น 63 ลำ สำหรับการแข่งขันก็แบ่งออกเป็น 4 ประเภทค่ะ นั่นก็คือประเภทเรือ 12 ฝีพาย รางวัลชนะเลิศได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และก็เรื่องของเงินรางวัลนะคะ 20,000 บาท นั่นก็คือได้แก่เรือเจ้าปู่กกต้องหกเสี้ยนเทวดา วัดกกต้องจังหวัดนครพนมค่ะ ส่วนประเภทเรือเชื่อมสัมพันธไมตรีไทยลาว 35 ฝีพาย รางวัลชนะเลิศ รับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมถ้วยเกียรติยศและก็เงินรางวัล 40,000 บาท ได้แก่เรือเทพสิริชัย สิงห์บางพระนอนไว้ไว้ วัดสิริพุทธาราม จังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ และก็ประเภทเรือ 40 ฝีพาย รางวัลชนะเลิศ ได้รับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมถ้วยเกียรติยศและก็เงินรางวัล 50,000 บาท ได้แก่เรือเทพสิริชัย สิงห์บางพระนอนไว้ไว้ วัดสิริพุทธาราม จังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ และก็ประเภทเรือ 55 ฝีพาย รางวัลชนะเลิศ รับถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยถ้วยเกียรติยศและก็เงินรางวัล 100,000 บาท ได้แก่เรือสิริวารินนะคะ นี่ก็คือการประกาศผลการแข่งขันนั่นเองค่ะ
ครับ